สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องคะ พบพอกันในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยามมื้อเช้ามาแดดอ่อนๆพี่น้อง แต่ว่าสวยออกมาแดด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 จ้า เป็นจังไดเด้เนาะอยู่ดีกับบายกันดีบ่เนาะจ้า เอฟ ซี แฟนช่องก็ได้จ้า อนุโมทนาบุญเด้อค่ะสาวบ้านนาได้ไปร่วมทำบุญเนาะค่ะถวายผ้าไตรแล้วก็ร่วมบุญกฐินเนาะค่ะทางวัดป่า ครูบาอาจารย์ที่สาวบ้านนานับถือจ้า เฮ็ดให้สู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คนทุกอาจารย์ทุก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะให้ร่วมบุญนำกันค่ะให้ได้บุญหนุนนำเนาะค่ะหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวยนะคะเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนละค่ะ โอ้ยพี่น้องอิ่มบุญหลายมื้อวานนี้จ้าคักคักจ้ามวนคักมวนแน่จ้าเอาถึงนำกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นบุญกฐินเนาะพี่น้องค่ะทางใดก็บุญกฐินเบิดค่ะหมู่บ้านใดก็ได้จ้าอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นโรงทานเนาะค่ะสายบุญเนาะว่าถวายกองบุญจังซี่ค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งจ้างานบุญกฐินจ้าอนุโมทนาบุญจ้า คลิปนี้สาวนาหยิบยกตัวเลขจากคนละค่ะเซียนเมืองนนท์ เนาะค่ะเนาะมาเว้ามาฝากมาตอนก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นสูตรหวยคำนวณเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ้าใส่วิจารณญาณคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุนจ้า บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อพี่น้องทุกคลิปก็ยังเป็นแนวทางคือเก่าจ้าสำหรับตัวเลขเซียนเมืองนนท์ งวดนี้เพิ่นแบ่ง ให้บนชุดหนึ่งล่างชุดหนึ่งคือแยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเล่นได้ง่ายๆงวดนี้เพิ่นมีเลขไม่น่าลงทุนมาให้เบิ่งนำจ้าแต่เป็นเลขล่าง กะตามนี้เดี๋ยวสาวบานาจะเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนจะนำไปลงทุน มักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นำจ้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้าชุดอรหันต์เพิ่นตั้งชื่อแบบนี้เลยจ้าอันนี้เป็นชุดเลขบนเด้อพี่น้องเก้าชุดอรหันต์นี่ก็ถือว่าแม่นคักๆพี่น้องจ้าแต่เพิ่นบ่ได้ให้เลขวิ่งมาจ้า เพิ่นจับมีให้มีเก้าชุดมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้า อันนี้เป็นชุดเก้าอรหันต์ชุดบนเด้อพี่น้องต่อไปเป็นชุดล่างจ้า ชุดล่างเพิ่นให้เลขวิ่งมาเด้อจ้าชุดล่างนี่วิ่งเจ็ดรองหนึ่ง จับคู่ให้มีเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งหกจ้า เลขล่างมีแปดชุดพี่น้องจ้าสำหรับเลขไม่น่าลงทุนเนาะค่ะอันนี้เป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนข้างล่างเด้อพี่น้อง ติดแปดติดสองติดเก้าติดห้านี่เลขไม่น่าลงทุนชุดล่างจ้า ข้างบนสามารถมาได้จ้าเพิ่นส่งมาให้แบบนี้แยกบนแยกล่างมาให้เนาะพี่น้องจ้าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อู้พี่น้อง เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่หลายอาจารย์หลายสำนักเด้จ้ะดังมาชนกัน กะลองไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้า ถ้ามักบักเจ็ดสี่ย่านซื้อบ่ได้พี่น้องเพราะว่าถากที่สาวบรรณาปล่อยมานี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่รู้สึกว่าติดเกือบทุกสำนักทุกอาจารย์เลยจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งคันแม่นผู้ใดมักเลขแล่นกะนี่ล่ะจ้ะวิ่งล่างเพิ่นให้เจ็ดกับหนึ่งมาจ้ะแต่ว่าเลขข้างบนเพิ่นบ่ได้ให้เลขวิ่งมาเด้อจ้ะ นั่นล่ะค่ะกะตามนั้นเนาะค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณที่เพิ่นเอามาฝากมาตอนขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนเมืองนนท์เนาะค่ะที่บ่ทิ้งบ่ปะแฟนช่อง เอฟ ซี ยังนำตัวเลขมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ กะคือเก่าจ้า ผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางอยากวางในช่อง ว่าว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณแม่นๆ เลขมีที่มา เลขผีบอกเลขบอกบุญ หรือผู้ใดฝันใดตัวแดงจึงคืง อย่าลืมนำมาแบ่งปันในช่องน้ำเด้อจ้ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวจ้า ไอ ดี ไลน์สาวบานาจ้ะ ผู้ใดมักก็สามารถเอ่อ แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาตอนสำหรับสายบุญหรือว่า ผู้มักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะก็ได้ตามนี้เลยจ้า ไอ ดี ไลน์สาวบานาค่ะยิง คิว อาร์ โค้ดเข้ามาได้เลยจ้า มาเว้ามาพูดมาคุยกันได้จ้า เดี๋ยวอีกคลิปนึงจะแจ้งนะคะสาวบานามีอ่าของดีล่ะจ้ะก็ไปงานกฐินมาก็มีของดีมาฝาก ก็เป็นอ่า พระเนาะค่ะพระคือ เป็นพระปิดตาแล้วก็พระสมเด็จ เนาะค่ะสองอย่างแต่ว่าก็มีเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีจักองค์เนาะค่ะเดี๋ยวสาวบานาจะแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ก็เม่นใต้คลิปมาเบิ่งว่าผู้ใดสนใจแน่เนาะค่ะสำหรับอ่ามักของขลังเนาะค่ะอยากไปติดไว้กระเป๋ากระเป๋าไว้เนาะค่ะเพราะว่าสาวบานาได้มาจากวัดป่าวัดป่าที่เอ่อเพิ่นก็ค่อนข้าง เคร่งคือกันจ้ะเป็นวัดครูบาอาจารย์ที่สาวบานานับถือได้มาแล้วสาวบานาก็บูชามากะอยากแบ่งปันต้องสิไหมคะอยากให้พี่น้องอ่าเอาไว้เนาะค่ะก็อยากแบ่งปันล่ะค่ะพูดถึงว่าผู้ใดอยากได้ก็ลองเม่นใต้คลิปมาเบิ่งเนาะค่ะอาจจะบ่หลายองค์ค่ะแบ่งปันได้ก็จะแบ่งปันให้สุขุสุคนล่ะค่ะก็แล้วแต่ดวงตามดวงเด้อพี่น้องจ้ะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ลองเม่นใต้คลิปมาเบิ่งเนาะค่ะที่อยากได้เนาะค่ะเนาะพระสมเด็จกับพระปิดตาจ้าเอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางเซียนเมืองนนท์เนี่ยฟังอีกเทียหนึ่งจ้าในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดเก้าอรหันต์เด้อค่ะเป็นชุดบนเป็นเป็นชุดเก้าอรหันต์ มีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้า อันนี้ชุดบนเด้อพี่น้อง สำหรับชุดล่าง วิ่งเจ็ดรองวิ่งเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องจ้าสำหรับเลขล่างเจ็ดกับหนึ่งเด้อจ้า จับคู่ให้มีเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม กับหนึ่งหกจ้า เลขไม่น่าลงทุนชุดล่าง มีเลขแปด เลขสอง เลขเก้า เลขห้า ที่ไม่น่าลงทุนเฉพาะล่างเด้อพี่น้องอ่านให้เข้าใจฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้ะเลขไม่น่าลงทุน ติดแปดติดสองติดเก้าติดห้านี่คือบ่น่าลงทุนสำหรับชุดล่างจ้า กะตามนี้จ้า มักจัดขัดพาน อย่าลืมเด้อพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจ้าถูกปิดกันอย่างหนักเลยจ้าผู้ลงคนก็ว่าบ่เห็นอ้าวค่ะสู้ต่อไปเนาะค่ะเลือดนักสู้สำหรับตัวเลขก็ได้ คลิปนี้ในวันวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกสาบนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ